รถครอบครัวประหยัดน้ำมันคุ้มค่าคุ้มราคากับ ISUZU MU-X The ONXY สวัสดีค่ะ พบกับดาวนะคะ วันนี้จะพามาชม รถนะคะเป็น ISUZU MU-X The ONXY 1.9 NAVI รถปี 2019 นะคะ คันนี้ความพิเศษของเขาจะบอกเลยว่าเป็นรถโฉมสุดท้ายแล้วนะคะ ก่อนที่จะปรับเป็นโฉมปัจจุบัน เพราะฉะนั้นรถรุ่นนี้ค่อนข้างหาได้ยาก ถ้าใครสนใจนะคะ ต้องรีบเลย เพราะว่า คิดว่าหลังจากจบจากคลิปวิดีโอนี้นะคะ ต้องมีคนติดต่อเข้ามากันเยอะอย่างแน่นอนค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวมาชมภายนอกกันนะคะ เจ้าคันนี้นะคะออกแบบมาให้ดูดุดัน แข็งแรง แล้วก็ภาพลักษณ์นะคะ จะเป็นภาพลักษณ์ที่ดูหรูหรานะคะ อย่างกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าโครเมียมจะเป็นสลับกับรมดำนะคะ ตัดกับสีแดงของตัวรถได้เป็นอย่างดี แล้วก็ ไฟนะคะ ไฟ daylight เนี่ยจัดมาให้เต็มที่เลยนะคะ ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะคะ พร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอกนะคะ ตามสไตล์ของหน้าใหม่ Minor Change นั่นเอง แล้วก็ล้อนะคะ มาต่อกันที่ล้ออัลลอยนะคะ ขอบ 18 อันนี้มากับตัวรถนะคะ ของเดิมจากโรงงานแน่นอนว่าคุณภาพดีแล้วก็แข็งแรงทนทานนะคะ มาต่อกันที่ด้านหลังนะคะ ด้านหลังของISUZU MU-X คันนี้นะคะ ดูดีมากเลย เพราะว่ามีทั้ง ชุดโครเมียมนะคะ ที่ตกแต่งแล้วก็ สเกิร์ตหลังนะคะ สเกิร์ตนี่ก็จะเป็นสีดำนะคะ กับสีแดงซึ่งทำให้ดูดีนะคะ ดูดุดันยิ่งขึ้น อ่ะภายในนะคะ ภายในเบาะสามารถปรับพับนะคะ ให้อยู่ในระดับเดียวกันได้นะคะ ซึ่ง ข้อดีนะคะก็คือสามารถขนของได้เยอะขึ้น นี่นะคะภายใน เอาละค่ะ เดี๋ยวมาดูภายในตัวรถกันนะคะ ภายในของ ISUZU MU-X คันนี้นะคะ จะบอกว่าลูกเล่นเยอะมากนะคะ เริ่มตั้งแต่เบาะเลยนะคะ เบาะเนี่ยออกแบบมาพร้อมกับเทคโนโลยีช่วยลดการสะสมของความร้อนนะคะ ตอบโจทย์กับสภาพอากาศประเทศไทยของบ้านเราได้ดีมาก แล้วก็มาต่อกันที่พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยเป็น multifunction นะคะสำหรับการเดินทางนะคะ เพื่อความสะดวกสบายนะคะ สามารถ กดปุ่มเพิ่มเสียง ลดเสียง หรือว่าสามารถ รับโทรศัพท์ได้นะคะ กดปุ่มที่พวงมาลัยได้เลย โอเค แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นี่ความพิเศษของเขานะคะ ไมล์วิ่งจะบอกว่าไมล์วิ่งน้อยมากๆนะคะ อยู่ที่ 44,958 กิโลเท่านั้น แล้วก็ รถคันนี้นะคะเป็นตัวโชว์จากโชว์รูมมือหนึ่งเลยนะคะ ยังไม่มีเจ้าของ ถ้าใครอยากเป็นเจ้าของนะคะ คนแรกคันนี้ต้องรีบมา มาดูที่คอนโซลกลางกันบ้างนะคะ มาพร้อมกับหน้าจอ DVD แล้วก็ระบบนำทางนะคะ Navigator สามารถเชื่อมต่อ USB ได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ แอร์เป็นระบบ แอร์ออโต้ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่เป็นสายรักสนุกสนานนะคะ ชอบความบันเทิง รถคันนี้นะคะ มีลำโพงให้ทั้งหมด 8 จุดเลย แล้วก็มาต่อกันที่ด้านหลังกันนะคะ ภายในนะคะกว้างขวางสะดวกสบายมากนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่มีลูกหลาน ไปรับหลังเลิกเรียนนะคะ หรือว่าอยู่ใน สภาพที่รถติดเยอะๆนะคะ เราก็มีจอให้เป็นจอที่ใช้เปิดดูภาพยนตร์นะคะ ระหว่างการเดินทางได้รับรองว่า ทุกการขับขี่ของท่านไม่มีความน่าเบื่ออย่างแน่นอน แล้วก็สุดท้ายแล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ ต้องรีบเลย เพราะว่าราคาขายถูกมากๆนะคะ อยู่ที่ 959,000 บาทเท่านั้นนะคะ สนใจมาดูรถนะคะ มาได้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ของเรา ตั้งอยู่บนถนนชยางกูลนะคะ จังหวัดอุบลราชธานี มาไม่ถูกยังไง สามารถติดต่อดาวไปได้ที่เบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ